ครับลูกนี้ แหม ไม่น่าเลยนะครับ ไม่น่าเลยนะครับลูกนี้ นิดเดียวครับนิดเดียว <laughs> อะไร เอาไอ้จอยตัวเล็ก จะเป็นการเตะจาก เส้นประตูไปครับให้เพื่อนไม่มีใครครับลูกนี้โอ้เสียดายมากอาจารย์ เตะหมดแรงแล้วเกิดหมดแค่นี้ <laughs> ผมไปครับดูมาหนึ่งทีไปผ่านบุเรสีเหลืองสีฟ้าว่าไงครับล็อกหนึ่งทีสองทีใจเพื่อนใจไม่ใจอย่างครับ แหวนบอลครับลูกนี้ครับนิดเดียวครับนิดเดียว เอาเลยครับกายจะยิงไกลอย่างเดียว อยากจะปั่นไซยิงไกลอย่างเดียวครับลูกนี้ เอาสาดไปแล้วครับเป็นไงโอ้ยนิดเดียวครับ ผู้รักษาประตูปัดทิ้งไว้นิดเดียวครับโอ้โห ถ้าไม่โดนผู้รักษาประตูน่าจะเข้าครับลูกนี้ จากภาพ slow motion นะครับลูกนี้ corner ไหมเนี่ยครับ สีเหลืองได้ corner ครับ เกือบไปครับลูกนี้เกือบไปแล้ว corner กาว่าปั่นไซเลย ว่างั้น อันรองเท้าสีส้มรออยู่นะครับสีชมพูบอกว่าเอามาให้ฉันเลยจะตีลังกาเตะเข้าเลยว่างั้น
ชักเกยอร์จะได้ไหมนี่
<laughs> เอาแล้วครับ เปิดให้เธอไปเลยครับตรงนี้เรียบร้อย เตะเข้าตัวเอง โอ้ยไม่น่าเลยนะครับ ไม่เข้าใจกันนะครับ โอ้ยเสียใจนิดนึงผู้รักษาประตู <laughs> เกือบไปแล้วครับโอ้ เกือบจะกัดได้นะครับลูกนี้ ต่อไปครับ สู้ต่อครับเวลายังไม่หมดยังไม่นับศพ การเล่นนะครับ
คนไปดูผอหน่อยมายัง
<laughs> ล็อกไปสองทีสามทีให้เพื่อนโอ้ยออกไปครับ สีฟ้าได้ทุ่มครับ สีฟ้าทุ่มไกลยาวไปครับลูกนี้โอ้ยพักอกเลยครับลูกนี้ ออกด้านข้างไปด้านหลังไปครับ
บอล
สีฟ้าเลย corner ครับ
เชิญเลย บอกนายกไปเชิญ
เอาเลยครับเอาเลยครับสีฟ้าเริ่มบุกแล้วจะเอาลูกสูตรหรือเปล่า สีฟ้ามีลูกสูตรหรือเปล่าครับสีฟ้า เปิดให้เพื่อนโอ้ย นิดเดียวครับ โอ้ย กะว่าจะเปิดเข้าเลยว่างั้นสีฟ้า จะเอาเข้าอย่างเดียวเลยว่า เหมือนกับสูตรลูกสูตรสีเหลืองสีเหลืองเปิดไปไอ้จอยเปิดไปไม่ผ่านปูเล่นสีฟ้าสีฟ้าลงที่สองที่ใจเพื่อนล็อกไปที่สองที่ ให้ผ่านครับครับโอ้ยนิดเดียวครับลูกนี้ โอ้ย เกือบไปแล้วครับลูกนี้เกือบไปจุดโทษครับเกือบจุดโทษครับเอาละครับ เอา ไปแล้วครับตรงนี้กำแพง8 หลาครับ เอาไปเลยครับเอา โอ้โห เอาประตูดูดีๆนะครับน่าจะเรียบร้อยนะในประตูโอ้ยกะยิงเลยครับโอ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย สีฟ้าสั่งยิงไก่อย่างเดียวเลยครับสับอย่างเดียว เกือบไปครับลูกนี้ เกือบ ประตูการโรงแรมพังครับลูก เปิดให้เพื่อนไปครับสีเหลืองพักอกหนึ่งที่สองที่ไม่ผ่านผู้เล่นของสีฟ้าสีเหลืองได้หนึ่งที่โอกาสจากวอลเล่เลยล็อกไปหนึ่งที่สองที่สามที่สีเหลืองว่าไงเปิดให้เพื่อนครับสีเหลืองได้ไม่ได้ไม่ได้ครับลูกนี้โอ้ยออกด้านหลังไป มีการเปลี่ยนตัวนะครับผู้ จัดการทีมว่าฉันจะเปลี่ยนตัวดีเพิ่มอีกหน่อยว่างั้น <laughs> เปลี่ยนลงไปสู้คูตะหน่อยนะครับว่าสีเหลืองอันนี้บุกหนักเหลือเกิน เอาแล้วครับสีเหลืองได้บอลแต่ไปหนึ่งทีไม่ผ่านผู้เล่นของสีฟ้าล็อกไปหนึ่งทีให้เพื่อนครับจ่ายไปจ่ายส่งล็อกไปในเพื่อนไม่ผ่านสีเหลืองสีเหลืองล็อกไปไม่ผ่านสีฟ้าครับสีฟ้าว่าไงครับล็อกไปง่ายๆครับล็อกไปหนึ่งทียังไม่ผ่านสีเหลืองสีเหลืองโบย ปากกาหลังสาดทิ้งอย่างเดียว จอมเก่านะครับวันนี้ <laughs> น่าจะน้ำหนักสูงสุดแล้วล่ะนะครับในทีม เอาบอลอยู่ข้างหลังครับ เอาบอลออกด้วยครับบอลอีกลูกหนึ่ง เปิดมาให้สีเหลืองว่าไงครับ โดนสกัดทิ้งออกอีกครับสีฟ้าเตะทิ้งเลยว่างั้น สีเหลืองได้ทุ่มไข่ครับทุ่มไข่ไปให้เพื่อนไล่ยังไม่ถึงครับโดยไข่ผ่านสีฟ้าสีเหลืองว่าไงครับเตะไปที่ตอนนี้สามทียังไม่ผ่านสีฟ้าสีฟ้าบล็อกไปที่โอ้ย โดนสีเหลืองออกไปครับสีฟ้าได้ทุ่มครับ ทุ่มไปให้เพื่อนกาจะทุ่มไข่อย่างเดียวไปเลยหน้าประตูว่างั้นทุ่มไปเข้าประตูเลยครับลุง โอ้ยมองออกไป เอาสีเหลืองได้ทุ่มครับ เอาสีเหลืองเป็นผู้ทุ่มครับจุดทุ่มไกลไปประตูเลยว่างั้นไปเอาไปว่าเอาแต่ไปหนึ่งทีให้เพื่อนเปิดยาวไปครับไม่มีใคร หมดเวลา ครับครึ่งหลังครับโอ้โหสุดยอดมากสุดยอดมากนักกีฬาจะเพิ่งออกมาครับสัมผัสมือก่อนนักกีฬาเอาทำไมไม่สัมผัสมือก่อนสัมผัสมือก่อนครับจะเพิ่งมาครับ โอเคครับทางกรรมการครับเคารพประธานหน่อยครับโอ้ขอบคุณท่านผู้ชมด้วย ทีมงานนะครับสุดยอดมากคู่ชิงนะครับวันนี้คู่ขี้สูสีแต่พลาดท่าไปนิดเดียว